โอเคนะครับต้องขอกล่าวกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ chalard TV นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Resident Evil ภาค 3 เหมือนเดิมครับเราก็อยู่กับ คุณวาเลนไทน์นะครับชื่อเล่นชื่อเธอชื่อจิวนะครับ หรือจิลวาเลนไทน์นะครับหลังจากที่เราดำเนิน เนื้อเรื่องไปนะครับจากที่เราได้เจ้าตัว นี้มาครับตัวนี้จะเป็นแผ่นศิลานะครับที่เราได้มาจากรูปปั้นนายกเทศมนตรี นั้นเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บ อันนี้ไว้ก่อนเนาะเก็บนะครับ อันนี้ เดี๋ยวมีความจำเป็นนะครับเดี๋ยวเรา เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคเซฟไว้ก่อนเลย จากนี้ให้เราไปตรง ที่เดิมของเรานะครับคือจำได้ไหมประตูที่เราก่อนที่มาเข้าภัตตาคารนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปนะครับ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปทางนี้นะครับ โอเค เราจะวิ่งยาวๆกันไปเลย เกมนี้นะครับมีค้างตอนปลายๆนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรครับผมเล่นแล้วมันก็ค้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเราขอเซฟมานิดนึง โอเคป่ะ จากที่เราได้แท่นศิลาไม่ใช่แท่นศิลาดิหนังสือนะครับให้เราวิ่งมาตรงนี้โอ้บังคับยากนิดนึงครับผมไม่ได้ต่อจอยนะครับ นี่นะครับมาจุดนี้เลยนะ จุดนี้ก็จะมีสมุนไพรให้เราเก็บนะครับโอเคจากจุดนี้เนี่ยให้เรา มีช่องใส่หนังสือใช่ไหมเราก็ใส่ไปเลยครับถ้าเราไปเก็บไอ้ตัวฝั่งนี้ก่อนนะครับมันจะ ทำให้น้ำไหลออกมาแล้วก็ทำให้ถูกไฟช็อตได้นะครับ นี้เราใส่หนังสือไปเลย จากที่เราใส่หนังสือแล้วใช่ไหม ให้เราก็มาเอาตัวนี้ครับ เก็บไปเลย เข็มทิศนะครับ อันนี้น้ำไม่ไหลแล้วนะ ทีนี้เราก็ กลับไปทางเดิม เอาไปถึงเรากลับไปทางเดิมครับก็คือเอาแท่นศิลา ที่เป็นเข็มทิศเอาไปใส่ให้รูปปั้นนายกเทศมนตรีนั่นเองนะครับ เบรก อันนี้ให้เราวิ่งกลับไปตรงด้านนู้นเลยนะครับ วิ่งยาวๆ เฮ้ย โหหมา เฮ้ยหมา เฮ้ยหมา ตายเถอะ โอเค ขอดูการตั้งค่าหน่อย มันหันไปหาใครตรงนั้นอะ โอเคปะ ครับตอนนี้เรามาที่เทศมนตรีนะครับ มาเอา ข้างหลังจะมีแบตเตอรี่ครับโอเคตอนนี้ให้เรา ใส่แผ่นหินตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่เราก็ได้แบตเตอรี่ โอเคนะครับตอนนี้ให้เรากลับไปที่เดิมเลย ที่เดิมตรงไหนนะครับก็คือ จุดที่ เราเข้ามานะครับตรง ที่เราเจอ แมงมุมหรือเปล่าหรือเรียกตัวอะไรสักอย่างนี่แหละนะ ก็เราจะวิ่งกลับไปยาวๆเลยนะครับ part นี้เป็น part ที่6แล้วนะ โอเควิ่งกลับไปยาวๆกลับไปยาวๆ น่าเป็นทางนี้นะครับวิ่งกลับไป เกมนี้มันชอบค้างผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะค้างตอนสุดท้ายนะครับทุกเที่ยวเลยกลางๆเรื่องด้วย ไปวิ่งกลับไป นี่ครับมาจุดนี้ประตูจุดนี้ ผมเซฟสักนิดนึงนะครับเหมือนว่าจะมีอะไรอยู่ด้วยเก็บไป มีอยู่หนึ่งตัวครับตรงนั้นมีอยู่หนึ่งตัว ขึ้นมา ลงบันไดนี้เลยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอเค จากนั้นเรามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราใส่ แบตเตอรี่นะ เอาแบตเตอรี่มาใส่นะครับ โอเค จากนั้นให้เราขึ้นไปเลย ตายไหม ตาย ตายพ่นพิษนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่ของ เป็นโรงงานนะครับ ตัวนี้ล็อกนะครับ นี่ครับปืน grenade launcher เราจะได้มาจาก เจ้าโรงงานตรงนี้นะครับ ก็ ผมไม่แน่ใจนะว่าผมถ่ายไปแล้วหรือยัง น่าจะยังนะครับที่ผมเล่นนะ โอเค อันนี้สำรวจประตูก่อน นี่ไฟนะครับ ไฟแรงดันสูงนะครับ ให้เราใช้ พวก เป็นประตูในการเปิดไฟนั่นเองนะครับ โอเค เลยปึ๊บ นี่เป็นตู้ให้เราสลับสวิตช์ไฟนะครับแล้วเราจะสลับกันนะ เปลี่ยนเป็นการใช้มือนะครับปึ้ง โอเค นั้นเดี๋ยวเราจะ ทำการเปิดประตูกันเลยนะครับปึ๊บ จะเปิดเลด เลด เลดแล้วก็ บู เปิดได้แล้วนะครับฝั่งโน้นนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันครับ ก็จะมีเลด บู บู ก็บูนะครับ โอเค นั้นเรา save ไว้ก่อนเลยนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ เราจะไปสำรวจประตูนู้นกันก่อนนะครับประตูที่ มันจะ drop item ของปืน Grenade Launcher ก็คือจุดนี้นะครับ ได้มาเปิดกัน โอ้ my god ได้อะไร magnum เก็บ มา ผีมาครับ ผีมาผีมา เราจะไม่ไปไหนทางนั้นนะครับ เราจะยืนยันสู้อ้าว ผิด เอ้ยออกมาแล้วก็เจอสตาร์ มาแล้ว ยิงมัน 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 จิ้วยิงมันจิ้ว ศึกวันแรกศึกวันเดือดนะครับศึกวันเดือด แลกปืนกันอย่างกระหน่ำเลยจิ้วยิงจิ้วยิง โอ้ยิงเจ้าจิ้วยิงมันยิงมัน ปืนมันแตกแล้ว โอ้ยสตาร์ เก็บมาเลยครับ จะได้อะไร อะไรเอ่ยเป็น ด้ามปืนนะครับโอเคสตาร์ จากนั้นนี่ให้เรากลับไปที่เดิมแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อไปดูว่า <coughs> โอ้ย ไม่สบายเลยทีนี้ ผมก็เองเพิ่งจะกลับมาจากงานเลี้ยงทางของบริษัทนะครับอันนี้จะมีอะไรให้เราเก็บนะ gunpowder B นะครับเราจะไม่เก็บนะ แค่จากที่เราสำรวจนู้นแล้วเอามาตรงนี้มั่งมันจะได้อะไร เป็นฟิลนะครับฟิล โอเคตรงนี้มีอะไรให้เราสำรวจไหม ไม่น่ามีจะมีอะไรนะครับกลับไป เราจะกลับไปยัง จุด save ก่อนนะเดี๋ยวเราจะ ไปกันเรื่อยๆนะว่าต้องเอาอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ วิ่งยาวๆเลย กลับจุด save กันก่อนนะ ปิ้งครับตอนนี้เราก็ต้อง save เหมือนกันนะเพื่อ กันเหนียวนะครับไป ไม่ใช่ทางนี้นะครับเมื่อกี้มีสายเข้ามานะครับต้องขออภัยนะครับ มีสายโทรศัพท์เข้ามานั้นเราไปกันต่อจุด save นะครับ เมื่อกี้มีคนโทรเข้ามาต้องขออภัยนะครับณที่นี้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันนิดนึงนะครับเอาจุด save กันก่อน โอเค part นี้เอาสั้นๆพอนะครับเพราะว่าผมเพิ่งจะกลับมาจากงานเลี้ยงบริษัทนะครับก็เดี๋ยว ก็มีการกินการดื่มกันบ้างนะครับก็อาจจะเวียนหัวเล็กน้อยนะครับอาจจะ cast ได้ไม่นานนะ ก็เดี๋ยวต้องนอนพักผ่อนนะครับเดี๋ยวเอาเท่าที่เราจะได้ก่อนแล้วกันครับ คือเลยเราจะเก็บเจ้าปืนแมกนัมนะครับเก็บไว้ตรง ส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็ด้ามจะเป็นปืนประกอบแล้วก็ฟิว เก็บตรงนี้ครับอันนี้ยังเพิ่งเก็บนะยังสำคัญอยู่นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะ save กันอีกนิดนึงนะครับกันเหนียวนะครับกันเหนียว เราต้อง save Data ไว้ก่อนเหมือนกันนะครับกันเหนียวไว้นะ โอเค เรามาเก็บนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ จบขอต้องจบ part เพียงไว้เท่านี้ไว้ก่อนเนาะกับ Resident Evil ภาค 3 นะครับ กับ part ที่ 6 แล้วนะ โอเคนะครับกับ part ที่ 6 แล้วนะครับ เราก็ ขอตัวจบกันแบบเร็วๆนะครับแค่นี้ไว้ก่อนเนาะก็เพิ่งกลับมาจากงานเลี้ยงการกินเลี้ยงด้วยเนาะก็จากของฝันกันนะครับ บรรยากาศนั้นเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ เป็นบรรยากาศงานกินเลี้ยงนะครับ เป็นงานของทางบริษัทที่ผมอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว จะนำภาพนั้นมาให้ดูนะครับ ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยเนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบายนอนฝันดีนะครับ
Yeah.